ป้อนข้าวลูก กินเองบ่ได้เด้มื้อนี้ กินข้าวเหนียว เฮ็ดป่นนั่นเด้อ ลองเบิ่ง กินข้าวสวย ซ้ำสิได้ติงได้ ซ้ำสินวดเส้นนวดเอ็นแล้ว ซ้ำเส้นมันยาก ลูกหลานว่าสู้ๆ เด้อแม่ใหญ่เด้อ ลูกหลานว่าสู้ๆ เด้อแม่ใหญ่เด้อ แซ่บอยู่บ่ สิเฮ็ดข้าวต้มก็ย้านจะเบื่อ กินข้าวต้ม 3-4 มื้อละ ก็ได้เฮ็ดป่นให้กิน กินแต่ต้มข้าว 3-4 มื้อ จั่งใดก็ว่าเบื่อ แซ่บนัว ลูกหลานว่าบ่ได้ฟังคำพญาได้เดี๋ยวนี้ แม่ใหญ่ป่วย อดเอาก่อนเด้อ แม่ใหญ่ยังป่วยอยู่ คู่หูป่วยบ่ได้เว้าคำพญา <laughs> คู่หู คู่หูแม่ใหญ่พลอย คู่หูแม่ใหญ่พลอย เจ็บแอว ย่ำบ่ได้บ่ ย่ำบ่ได้ บวชใส่นี่เอา แข้วเต็มปากคือว่าย่ำบ่ได้ ย่ำให้จนมุ่นเบิดล่ะ เอา ส่ำนี้ก่อนเด้อเพื่อนๆ มื้อหน้าจั่งมาอัปเดตอาการยายใหม่ บ๊ายบาย